ใกล้เข้ามาทุกทีสำหรับ Exclusive Performance Video ของน้องๆเบมอนที่จะปล่อยวันพฤหัสบดีที่ 30 เวลา 4 ทุ่มไทย ซึ่งตามโปสเตอร์คือตรงกับ 31 พฤษภาคม 2024 เนื่องด้วยเวลาห่างกับบ้านเรา 2 ชั่วโมง ประเทศไทยของเราก็คือตรงกับพฤหัสบดีที่ 30 เวลา 4 ทุ่มไทย ล่าสุดสร้างความฮือฮามากๆ เมื่อทาง YG ได้ปล่อยทีเซอร์ Like That ออกมาเรียกได้ว่าสวยกันทุกคนเลยนะ รอบนี้ค่ะเด็กๆเบมอนคุมโทนมาด้วยขาวกับดำแต่ว่าแต่ละกิมมิกเนี่ยก็จะแตกต่างกันไป สวยมาก ซึ่งล่าสุดก็มีการเปิดเผยว่า Like That ค่ะจัดทำขึ้นเป็นพิเศษเพื่อตอบแทนความรักของแฟนคลับทั่วโลก ภายใต้แสงไฟที่เรียบง่าย Baby Monster ดึงดูดความสนใจของทุกคนด้วยท่าทางและเดิน ราวกับว่าเขากำลังเดินอยู่บนรันเวย์ พวกเขาเปล่งประกายออร่าอันสง่างามด้วยชุดสูทสีดำและสีขาว และดวงตาที่มีเสน่ห์ซึ่งแต่ละคนก็จะมีบุคลิก character ที่แตกต่างกันออกไปนะคะ แต่ว่าก็คือฮาตั้งแต่โปสเตอร์ออกมาละ มาชมความจึ้งของน้องๆไทยกันบ้าง เริ่มจากน้องเพรนะคะ ที่ก่อนหน้านี้เป็น center สำหรับภาพโปรโมท Like That นะ ในทีเซอร์ค่ะน้องแพรก็คือปังเลิศมากความมองต่ำเชิดหน้า เท้าคางงี้ compose น้องแพรก็คือดีมาก ไม่เสียชื่อเลยค่ะ ที่เป็นนางแบบเด็กมาก่อน แล้วมีใครให้ฟาดกว่านี้ไหมคะจริตในการเดินสับๆแล้วก็มานั่งเป็นคนสุดท้ายของน้องแพรแล้วก็กอดอกแบบตัวแม่ตัวหม่ำจึงจริง ๆ ทางด้านฝากฝั่งของน้องชิกิต้าสายตรงสายตาคือ inner จะเต็ม สวยและก็เท่มากเจ๊แคนคนคูดูว่าจะเป็นน้องอายอนค่ะ โอ้สวยแบบไม่หลับในทุกคนเลยจ้ะแม่ เพลง Like That เป็นจังหวะที่สนุกสนานด้วยเวลาเด็กๆเต้นไปกับเพลงนี้ก็รู้สึกว่ามันส่งเสริมกันหมดเลยเพื่อนๆท่าเต้นก็เหมาะกับเพลง เพลงก็สนุก แล้วอันนี้แอดมีความรู้สึกว่าเพลงนี้เวลาที่น้องๆเบมอนร้องแล้วก็เต้นเนี่ย มันจะเป็นคล้ายๆกับว่ามีเสน่ห์แล้วก็น้องเล่นหน้าเล่นตาอะไรแบบนี้โดยเฉพาะน้องแพรเวลา perform บนเวทีตอนที่งาน fan meet แล้วก็ได้เต้นร้อง Like That คือจึ้งมาก รอติดตามความปังของน้องๆเบมอน Like That เร็วๆนี้นะคะ ที่จะเป็น Exclusive Performance Video ปล่อยวันที่ 30 พฤษภาคม 2024 เวลา 4 ทุ่มไทย รอให้กำลังใจเด็กๆกันค่ะ